สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาดูเรื่องสมบัติของจำนวนจริงเกี่ยวกับการบวกและการคูณนะคะ สมบัติแรกเลยเริ่มที่สมบัติปิด สมบัติปิดคือ ถ้าเรานำสมาชิกใด ๆ ในเซตมากระทำกันและผลลัพธ์ที่ได้ของทุกคู่ภายในเซตเลยเนี่ยเป็นสมาชิกของเซตเดิมเสมอ เราจะเรียกเซตนั้นว่ามีสมบัติปิดภายใต้การกระทำนั้นๆนะคะ เขียนเป็นสัญลักษณ์ได้หน้าตาอย่างนี้ก็คือถ้า A ของเราเนี่ยเป็นสมาชิกของเซต A ใหญ่ และ B ก็เป็นสมาชิกของเซต A ใหญ่แล้ว A กับ B ทำกันโดยการชาร์ปกันลักษณะแบบนี้แล้วสมาชิกที่ได้ออกมายังอยู่ในเซต A เราเรียกว่ามีสมบัติปิด A มีสมบัติปิดภายใต้การกระทำชาร์ป นะคะ นี่คือการเขียนสัญลักษณ์เฉยๆเรามาดูตัวอย่างเลย ตัวอย่างเขาบอกว่า B เนี่ยมีสมาชิกคือ 0 กับ 1 ให้พิจารณาว่า B มีสมบัติปิดการบวกหรือไม่ เราก็ดูก่อนว่า B มี 0 0 คู่กับอะไรได้บ้าง 0 ของเราอาจจะคู่กับ 1 ก็ได้ หรือคู่กับ 0 ก็ได้ เช่นเดียวกัน 1 ของเรา 1 ของเราคู่กับอะไรได้บ้าง คู่กับ 0 ก็ได้ หรือคู่กับ 1 ก็ได้นะคะ ถ้า 0 คู่กับ 1 บวกกัน สมมุติเอามาบวก จับมาบวกกัน 2 อันนี้มาบวกกัน 0 บวก 1 ได้ 1 0 บวก 0 ได้ 0 1 บวก 0 ได้ 1 1 บวก 1 ได้ 2 ถามว่าผลลัพธ์ของมันเนี่ยทุกๆตัวยังคงอยู่ในเซต A อยู่ไหม อ้าวไม่อยู่เพราะว่าเรามี 2 เกิน 2 ตัวนี้ไม่ได้อยู่ในเซต B นี่ตามที่เขาทำให้ดูหน้าตาแบบนี้ แสดงว่า B ไม่มีสมบัติปิดการบวกนั่นเอง เช่นเดียวกันสำหรับการคูณ คูณก็ 1 0คูณ1ได้ 0คูณ1ได้ 0 0คูณ0ได้ 0 1คูณ0ได้ 0 แล้วก็1คูณ1ได้ 1 ทุกตัวตรงนี้อยู่ในเซต B ไหม ถ้าอยู่ในเซต B ทุกตัวอยู่ในเซต B หมดเลย นี่คือผลลัพธ์จากการกระทำของการจับคู่กันภายในเซต B เอง เพราะนั้นทุกตัวในเซต B ทำออกมาแล้วยังอยู่ในเซต B อยู่ เราเรียกว่า B มีสมบัติปิดการคูณนั่นเองนะคะ จากข้างล่างนี้ที่เขาเขียนให้นักเรียนดูเนี่ยเขาก็จะเขียนการจับคู่แต่ละคู่ให้ดู ทั้งหมดนะคะ มีทั้งหมด 4 คู่เหมือนที่ครูทำเมื่อกี้นี้อันเดียวกัน โอเค ต่อไปลองดูตัวอย่างที่ 2 ตัวอย่างที่ 2 บอกว่าให้พิจารณาว่า A เนี่ยคือ 1 กับลบ 1 มีสมบัติปิดการลบการบวกการคูณหรือการหารหรือไม่ คิดในใจเลยก็ได้ เราคิดในใจบวกเนี่ยภายในเซตนี้มีตัวไหนที่บวกกันแล้วไม่ได้อยู่ในเซตไหม มียกตัวอย่างเช่น 1 บวกด้วยลบ 1 1 ก็มาจากเซต A ลบ 1 ก็มาจากเซต A บวกกันแล้วได้อะไรคะ ได้ 0 ซึ่ง 0 เนี่ยไม่ได้เป็นสมาชิกของเซต A เพราะฉะนั้น A ก็ไม่มีสมบัติปิด การอะไร การบวก นั่นเอง โอเค การลบอ่ะ นักเรียนคิดซิว่าถ้าลบอ่ะจะมีไหม ลบก็ไม่มีแน่นอน เพราะอะไรคะ ลบนักเรียนยกตัวอย่างได้ไหม ลบก็จะเป็น 1 ลบด้วย 1 ได้ 0 0 ก็ไม่ได้เป็นสมาชิกของเซต A คูณนะคะ คูณได้ไหม 1 คูณ 1 ได้ 1 1 คูณลบ 1 ได้ลบ 1 ลบ 1 คูณ 1 ได้ลบ 1 แล้วก็ลบ 1 คูณกับลบ 1 ได้อะไร นี่ 1 ลบ 1 ได้ลบ 1 แล้วก็ได้ 1 ทุกตัวอยู่หมดเลย ทุกตัวเป็นสมาชิกของเซต A หมดเลย เพราะฉะนั้นมีสมบัติปิดการคูณ เราก็จะมีสมบัติปิดการคูณ เมื่อกี้การบวกไม่มี การลบไม่มี การหารล่ะ หารก็คือตัวหารจะต้องไม่เป็น0 1 หาร 1 1 หาร 1 ได้ 1 ครูคิดในแอบคิดจากตรงนี้เลย 1 หาร 1 ได้ 1 1 หารลบ 1 ได้ลบ 1 ลบ 1 หาร 1 ได้ลบ 1 ลบ 1 หารลบ 1 ได้ 1 เพราะฉะนั้นหารมีไหม หารก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็จะมีเซต A ของเราก็จะมีสมบัติปิดการคูณกับการหารนั่นเองนะคะ
เข้าใจระยะห่าง
ตัวอย่างที่ 3 นะคะ จากเซตของจำนวนนับเนี่ยมีสมบัติปิดภายใต้การบวกการลบการคูณหรือการหารหรือไม่
ระยะห่างเข้าใจ แนวตั้ง อันนั้นคือการ
มีไหม
ด้วยว่าเราจะ
เราก็ต้องเช็คจากอะไรบ้างคะ
โอเคดีมาก
จำนวนนับบวกกับจำนวนนับยังคงเป็นจำนวนนับหรือไม่
มีคำตอบเลย
นักเรียนคิดซิว่าตัวอื่นน่ะมันมี จำนวนไหนบ้างที่บวกกันแล้วไม่ใช่จำนวนนับ
เอาตอบ
ถ้าไม่มี
ครูให้ตอบไป
ก็แสดงว่า
คิดอะไร
จำนวนนับเนี่ยมีสมบัติปิดภายใต้
ครูให้คำตอบต้องที่ตอบไป
การบวก เซตของจำนวนนับมีสมบัติปิดภายใต้การบวก
แสดงว่าครูคิดยังไง
ต่อไปการลบ จำนวนนับมีสมบัติปิดภายใต้การลบไหม ไม่มี เพราะอะไร ใครคิดออกแล้วบ้าง ไม่มี เพราะเนื่องจากเราสามารถหาได้ว่า 1 ลบกับ 1 ได้เท่ากับ 0 ซึ่ง 0 ของเราเนี่ยไม่ใช่จำนวนนับ เพราะฉะนั้นก็ไม่มีสมบัติปิดภายใต้การลบ นะคะ การคูณล่ะ จำนวนนับคูณจำนวนนับแล้วยังคงเป็นจำนวนนับทุกตัวไหม เป็น เพราะฉะนั้นจำนวนนับก็มีสมบัติปิด
ในตอบจำนวนจะมีจำนวนคู่
ภายใต้การ
จำนวนคี่
คูณนั่นเอง
จำนวนคู่บวกกัน จำนวนคี่บวกกัน แล้วไปลบกันจะได้
ต่อไปจำนวนนับมีสมบัติปิดภายใต้การหารหรือไม่ มีไหม เซตของจำนวนนับไม่มี
คี่สองคู่สอง
สมบัติปิดภายใต้การ
จำนวนคู่รวมกัน
หาร เพราะอะไร ใคร
สองแรก
คิดออกแล้วบ้าง
6กับ
เพราะว่าเราสามารถเอา1หารด้วย2 1 หารด้วย 2ได้1ส่วน2
8 ลบ
1ส่วน2ก็ไม่ได้เป็นจำนวนนับ เพราะฉะนั้นจำนวนนับก็เลยไม่มีสมบัติปิดภายใต้การหารนั่นเอง โอเคไหมคะ
ด้วย10คี่รวมกันมันก็ได้10ลบกันได้2
เราทดลองทำแบบฝึกหัดนะ